ประวัติออฟจุมพล ออฟจุมพลนะคะ แจ้งเกิดจากการเป็นพิธีกรรายการ Five Live Face และต่อมาเนี่ยน้องก็ได้มีผลงานแสดงซีรีส์เรื่องรุ่นพี่ Secret Love แสดงคู่กับน้องกันอรรถพันธ์นั่นเองค่ะ และทำให้น้องทั้งคู่นะคะ ฟินจิ้นกระแสดังมากไม่ว่าจะในจอหรือนอกจอค่ะออฟจุมพลนะคะ น้องเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีพี่น้องร่วมกัน สาม คน โดยออฟเนี่ยเป็นน้องคนสุดท้องนะคะ มีพี่ชาย หนึ่งคน แล้วก็มีพี่สาว หนึ่งคน จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัดลาดบพิตรค่ะ ผลงานเด่นของน้องนะคะ ก็อย่างเช่นเรื่อง Room Alone รุ่นพี่ Secret Love ทฤษฎีจีบเธอ ละครนะคะ น้องออฟเนี่ยก็เริ่มแสดงมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้แก่ ชั่วโมงต้องมนทางช่อง สาม ไฟสิ้นเชื้อ สาวออฟฟิศ สี่สิบหก วันฉันจะพังงานวิวาห์ และผลงานละครล่าสุดนะคะ ก็คือคืนนับดาวค่ะ ส่วนซีรีส์มากมายที่เราจะได้เห็นน้องเนี่ย on air ทางช่องวัน ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ไลน์ ที วี นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฮอร์โมนวัยวาวุ่น Room Alone Wi-Fi Society รักนะเป็ดโง่ รุ่นพี่ Secret Love โซตัส The Series คุณแม่วัยใส The Series สามสิบ กำลังแจ๋ว ทฤษฎีจีบเธอ หอนี้ชะนีแจ่ม จินนายกลายเป็นฉัน เขาไม่ใช่ผม และ Club Friday ตอนคุกคุณป้า รอความสามารถดีเป็นเลิศนะคะ ก็ทำให้คว้ารางวัลไปมากมายเช่นกันค่ะ คว้ารางวัลเนี่ยตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เลยด้วยกันนะคะ อย่างเช่นรางวัลพระกินรีคนดีของสังคมครั้งที่ เจ็ด Guest Star Social Superstar of the Year ปี สองพันสิบเจ็ด คู่กับน้องกันอรรถพันธ์ค่ะ มายามหาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดาราคู่ขวัญคู่จิ้น ไลน์ ที วี Award ปี สองพันสิบเก้า คู่จิ้นขวัญใจมหาชนคู่กับกันอรรถพันธ์อีกแล้วค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มายามหาชน Kazz Award Guest Star และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไลน์ ที วี Awards คู่จิ้นขวัญใจมหาชนคู่กับกันอรรถพันธ์ค่ะ นิสัยส่วนตัวของออฟจุมพลนะคะ เขาค่อนข้างเป็นคนติดจริงๆ เป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ แต่ก็ยังชอบแต่งตัวชอบแฟชั่น งานอดิเรกของออฟจุมพลนะคะ ก็คือการแต่งตัวอ่านหนังสือแฟชั่น ฟังเพลง แล้วก็เล่นโทรศัพท์บ้างเป็นครั้งคราวนะคะยังไงก็ฝากไปติดตามออฟจุมพลกันด้วยนะคะ กับ ไอ จี ของเขาเลยค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ วิกิพีเดีย ด้วยค่ะ